ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดป่าเลไลทอง มาเบิงโบสถ์ ของวัดป่าวัดป่าเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดในอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ เป็นวัดแรกสร้างตั้งแต่ พระยาประเสริฐภักดี อดีตเจ้าเมืองวิเชียรบุรีคนแรก หรือ นายใจณวิเชียรนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เมื่อปลาย รัชกาลที่สองถึงต้นรัชกาลที่สามนะครับ พี่น้องสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ พี่น้องโบสถ์เนี่ยมีอายุร้อยกว่าปีแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยทางวัดป่า ได้ทำการ ได้บริใช้โบสถ์หลังนี้แล้ว ก็คือสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้น แต่อย่างบ่ได้ทำการรื้อถอนนะครับ อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิมหลากหลายความบันเทิงหลากหลายที่เที่ยวในเพชรบูรณ์ ACHIL Channel สวีดัสสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน อยู่กับผม ACHILL Channel คนเก่าคนเดิม มื้อนี้มาในภาษาลมภาษาถิ่นเพชรบูรณ์นะครับ มื้อนี้ผมกับพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดป่าเลไล อยู่ที่ ในเขตเทศบาลเมือง วิเชียรบุรี อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ โบสถ์โบสถ์หรืออุโบสถ ของวัดป่าเลไลทอง เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ที่สุดในอำเภอวิเชียร มีอายุร้อยกว่าปี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สองถึงรัชกาลที่สามสมัยเจ้าเมืองวิเชียรบุรี คนแรกพระยาประเสริฐภักดี หรือใจณวิเชียรก็ตามผมไปเบิ่งกันเลยครับ ACHILL Channel ไปเบิ่งไปชมกัน สวัสดีสวีดัสสวัสดีครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน ตอนนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี อยู่ที่วัด ป่าเลไลทอง มาเที่ยวชมโบสถ์โบราณโบสถ์เก่านะครับ ประวัติของการสร้างโบสถ์ บ่มีหลักฐานทางราชการเพียงผู้รวบรวม มาเล่าก็คือ นางสายยุทธธีระพัฒนกุล อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดในเรืองศรี ระดับสี่เก้าอำเภอวิเชียรจังหวัดเพชรบูรณ์ บรรพบุรุษและพี่น้องชาววิเชียรได้พร้อมใจ คำบอกเราจากปู่ย่าตายาย มาพอสรุปว่า เมื่อปีพศ สองพัน สามร้อยสี่สิบ วิเชียรได้มีวัดป่าเลไลเป็นวัดประจำเมือง วัดป่าเลไลทองเนี่ย เป็นวัด วัดป่าเลไลเนี่ย วัดป่าชาวบ้านเขาเอิ้นว่าวัดป่ามีเป็นวัด แรกของอำเภอวิเชียรนะครับประจำเมืองวิเชียรบุรี ได้ประกอบ ศาสนาต่างๆ ในปีพศสองพันสามร้อยสี่สิบนะครับพี่น้องและก็ได้สร้างโบสถ์ขึ้นโดยพระยาประเชิดภักดี เจ้าเมืองคนแรกของอำเภอวิเชียรนะครับ ต่อมาก็ได้มี ลูกชาย มาประจำอยู่คือ พระยาประเสริฐสงครามภักดีนะครับ หรือใจณวิเชียร วัดเนี้ยสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึง ช่วงปลายรัชกาลที่ ช่วงปลายรัชกาลที่สองถึงต้นรัชกาลที่สามนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี โดย มี พระยา ประเสริฐภักดีนะครับอดีตเจ้าเมืองวิเชียรบุรีเป็นคนก่อตั้งวัดป่าเลไลโคทองสมัย นั้นนะครับ โดยสมัยปลายรัชกาลที่สองถึงต้นรัชกาลที่สามสมัย รัตนโกสินทร์นะครับพี่น้องโบสถ์เนี้ยมีอายุราวๆ หนึ่งร้อยกว่าปีนะครับเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ เลยทราบท่านว่าวิเชียร อำเภอวิเชียรบุรีเนี่ยเป็นอำเภอที่เก่าแก่อีกอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสังเกตได้ว่าอำเภอใดที่เป็นอำเภอเก่าแก่ก็จะ อยู่ติดแม่น้ำป่าสักนะครับถ้าอำเภอไม้อย่างอำเภอหนองไผ่อำเภอบึงสามพันอำเภอศรีเทพเนี่ยจะอยู่ติด ถนนเส้นหลักนะครับถนนหมายเลข ยี่สิบเอ็ดสระบุรี ลมสักนะครับแล้วก็สังเกตว่าโบสถ์เก่าจะเป็นพระสีมาคูนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี โบสถ์เนี้ยอยู่สร้างขึ้นสมัย พระยาประเสริฐ ภักดีอดีตเจ้าเมืองคนแรกของวิเชียรบุรีนะครับและก็ อยู่ปลายรัชกาลที่สอง ถึงต้นรัชกาลที่สาม ของกรุงรัตน ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ใน รายการปัจจุบันนะครับต้อง เนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุด ของอำเภอวิเชียรเป็นวัดแรกของอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ วัดป่าเลไลทอง แล้วก็ได้ทำการสร้างโบสถ์ขึ้นเพื่อทำศาสนากิจต่างๆนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ปัจจุบันเนี่ยวัดป่าเลไลทองได้ทำโบสถ์ใหม่ขึ้นแล้วอุโบสถขึ้นใหม่ขึ้นแล้ว แต่บ่ได้รื้อถอนโบสถ์เก่าเพื่อเก็บไว้ให้ลูกหลาน ได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็โบสถ์เนี่ยสร้างขึ้นพร้อมสระขวัญนะครับ ขุดดินจากสระขวัญนะครับ ขึ้นมาปั้นเป็นโบสถ์ เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องไปซื้อของมาจากในตัวเมืองเพชรบูรณ์นะครับบ่มีสังกะสีใช้เวลาเดิน ไปเดินทางไปเดินทางกลับเนี่ยประมาณสามเดือนนะครับ กว่าไปด้วยล้อเกวียนนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ลำบากขนาดไหน กว่าจะมีโบสถ์ไว้ใช้สักหลังหนึ่งนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ผม ACHILL Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดป่าเลไลทอง มาเบิงโบสถ์ ของวัดป่าวัดป่าเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในจังหวัดในอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ เป็นวัดแรกสร้างตั้งแต่ พระยาประเสริฐภักดี อดีตเจ้าเมืองวิเชียรบุรีคนแรก หรือ นายใจณวิเชียรนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี เมื่อปลาย รัชกาลที่สองถึงต้นรัชกาลที่สามนะครับ พี่น้องสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสาม สองพันสามร้อยสี่สิบ นะครับ พี่น้องโบสถ์เนี่ยมีอายุร้อยกว่าปีแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยทางวัดป่า ได้ทำการ ได้บ่ได้ใช้โบสถ์หลังนี้แล้ว ก็คือสร้างโบสถ์ใหม่ขึ้น แต่อย่างบ่ได้ทำการรื้อถอนนะครับ สังเกตบ่ครับ ถ้าเป็นโบสถ์เก่าแท้ๆเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว ถึงสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยครับ ประตูทางเข้าก็จะเข้าออกทางเดียวนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ถ้าเป็นโบสถ์สมัยใหม่ ก็จะเข้าออกได้ทั้งทางหลังโบสถ์และหน้าโบสถ์นะครับ แต่ถ้าเป็นโบสถ์สมัยก่อนก็จะเข้าได้แค่โบสถ์ หน้า หน้าโบสถ์ด้านเดียวบ่ทำประตูสองด้านนะครับ ออกจากโบสถ์แล้วผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปไปเดินรอบๆเบิ่งความน่าสนใจของวัดป่าเลไลนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ด้านเนี้ยครับคือเป็นสระที่ขุดขึ้นมา เพื่อเอามาปั้นเป็น โบสถ์นะครับเมื่อก่อนนี้ใช้ อิฐปั้นเอ้ยใช้ดินปั้นสร้างโบสถ์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี แล้วก็ซ้ายต้นโพก็มีกลุ่มพระพุทธรูปที่ทางวัดปัดโยแล้วก็ เข้าว่า สระเนี้ยเป็นสระศักดิ์สิทธิ์นะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ในเมื่อรัชกาลที่หกขึ้นครองราชย์ ได้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์นำน้ำในบ่อเนี้ยขึ้นไปถวายแต่ รัชกาลที่หกนะครับพี่น้องเพื่อทำ เป็นน้ำสัตยาบันนะครับน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนขึ้นของราชนะครับพี่น้องในสมัยราชโคก็จังหวัดหนึ่งก็จะให้ไปหาน้ำแหล่งน้ำแห่งหนึ่งก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ปีนั้นก็ได้นำน้ำในบ่อเนี่ยนะครับ ขึ้นไปถวายแก่รัชกาลที่หกนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี หน้าสระน้ำก็มีพญานาคจำลองปั้นพญานาคจำลองไว้หน้าโบสถ์ครับคือ พญานาคโมติสินนะครับ นี่ครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ปั้นห้างไว้ตรงคุ้นนะครับ ป้ามันคือบ่เห็นเนี่ยก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของทางวัดนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ออกจากตรงนี้แล้วผมก็จะพาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ไปเดินที่เดินเล่นเรื่อยๆนะครับวัดเนี้ยก็จะเป็น นั่นนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี วัดนี้ก็จะเป็น วัด ที่ วัดแรกของ อำเภอวิเชียรเลยนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี ก็มีการสร้าง ศาล เจ้าเมืองวิเชียรบุรีองค์คนแรกนะครับพระยาประสิทธิ์ภักดีหรือใจณวิเชียรนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็เป็น โกฏของ น่าจะเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับ นี่ก็คือ พระธาตุของอดีตเจ้าอาวาสนะครับพระครู สุภัตตา ด็อกเตอร์นะครับวิเชียร วินะครับ สุพัฒน์ สุปโต หรือชินขุนทศ อดีตเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราอดีตเจ้าอาวาส วัด โสวนารามวิหารนะครับ ท่านใดมรณะตั้งแต่ที่ยี่สิบเก้ามีนาปีหกหกนะครับ ปีที่แล้วนะครับ พี่น้องชาว เอ เอฟ ซี นี่ก็คือ พระครู โส พระนภัส วชิราลงกรณ์หรือ สุเทพกิติโส อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลทองนะครับ ท่านมรณะวันจันทร์ที่สามสิบมกราปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮาบ่ได้มาปีหนึ่งนะครับพี่น้อง ท่านเพิ่งมรณะปีที่ผ่านมานี่เองนะครับยังบ่ครบปีเลยนะครับอดีตเจ้าอาวาส รูป ก่อนนี้นะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจว่าของผู้ใดนะครับบ่มีชื่อติดอยู่ เฮาก็พาเนี่ยเป็นจุดแลนด์มาร์คที่เก็บ กระดูกนะครับของอดีตพระเจ้าอาวาสอดีตพระที่สำคัญ ของวัดป่าเลไลนะครับพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี คลิปนี้ผมก็บ่มีอะไรมากผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดป่าเลไลทอง อยู่ในเขตอำเภอ วิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีนะครับอยู่ ทาง วัดนะครับพี่น้อง อยู่ชุมชนวัดป่าเลไลนะครับ คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้นะครับ ผม ACHILL Channel นะครับคลิปนี้ผมก็พาพี่น้องชาว เอ เอฟ ซี มาเที่ยวที่วัดป่าเลไลทองอยู่ที่เขต เขตในเขตเทศบาลเมืองอำเภอวิเชียรบุรี วัดป่าเลไลทองเนี่ยเป็นวัดแรกของอำเภอวิเชียร มีผู้ก่อตั้งวัดคือพระยาประเสริฐภักดี อดีตเจ้าเมืองวิเชียรบุรี หรือ นายใจณวิเชียร วัดแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยสี่สิบ ก่อนจากการไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิงพี่น้องชมกันอีกนะครับบายบาย ACHILL Channel ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ACHILL Channel ครับ